คุณสมบัติการเป็นผู้ตรวจสอบทวนสอบ หรือ Third party ในโครงการ T-VER เพื่อการซื้อขายคาร์บอนเครดิต จะมีคุณสมบัติอย่างไร สนับสนุนโดยโครงการจั๊มประชาคาร์บอนต่ำ กลุ่มทุนมนุษย์รักโลก
ไหม Third party เป็นใครล่ะ วี วี บี ที่ว่าเนี่ยเป็นใคร ถ้าจะเป็น วี วี บี ต้องทำยังไง ในส่วนของผู้ประเมินภายนอกภาคสมัครใจหรือว่า วี วี บี นะคะ Validation and Verification Body เนี่ย ก็คือนิติบุคคล ต้องเป็นนิติบุคคลนะคะ ไม่ใช่บุคคลเนาะ นิติบุคคลที่ได้รับการรับรองระบบงาน เป็นหน่วยตรวจสอบความใช้ได้และทวนสอบก๊าซเรือนกระจก ซึ่งการได้รับการรับรองระบบงานนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าท่านจะได้รับการรับรองระบบงานที่เป็นลักษณะ global เป็นอินเตอร์ไหมจาก ไอ เอ เอฟ หรือว่าจาก ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์หกห้า ที่เป็น International หรือเปล่า หรือว่าเป็น accreditation body ที่เป็น local accreditation body บ้านเราก็คือสมอเนาะ แน็ก เป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองระบบงานผู้ตรวจสอบความใช้ได้ทวนสอบก๊าซเรือนกระจกค่ะ โดยในส่วนของผู้ที่สนใจนะคะที่จะเป็นผู้ประเมินภายนอก อปกเรามีหลักสูตรการอบรมเฉพาะสำหรับผู้ตรวจสอบทวนสอบในส่วนของเป็นการเป็น วี วี บี ของโครงการ T-VER อยู่นะคะท่านสามารถไปศึกษาได้หรือว่าไปศึกษาหลักเกณฑ์ระเบียบก่อนก็ได้ ในเว็บไซต์มีอยู่ว่าถ้าท่านจะเป็นผู้ประเมินภายนอก หลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรบ้างที่ท่านจะเป็นผู้ประเมินภายนอกได้ ต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง คุณสมบัติเป็นอย่างไร เหล่านี้ไปศึกษาข้อมูล Overview ก่อน ในเว็บไซต์โครงการ T-VER ถ้าสนใจจะทำแล้วค่อยไปเข้าสู่กระบวนการนะคะ ณ ปัจจุบันผู้ประเมินภายนอก T-VER เรามี สิบ นิติบุคคลด้วยกันค่ะ สิบ นิติบุคคลนี้ได้รับการรับรองระบบงานจากสมอนะคะ ซึ่งท่านสามารถดูรายละเอียดของแต่ละนิติบุคคลได้ที่หน้าเว็บไซต์ โดย สิบ นิติบุคคลนี้ไม่ได้มีความสามารถที่จะตรวจโครงการ T-VER ได้ทุกประเภทโครงการ ที่เรามี สิบสี่ ประเภทโครงการค่ะ นิติบุคคลแต่ละรายตรวจประเภทโครงการได้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเลือกใช้บริการให้มาตรวจโครงการเรา เราต้องไปดูรายละเอียดก่อนว่า เขามีขอบข่าย มีความสามารถที่จะตรวจประเภทโครงการของเราได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นในส่วนของรายละเอียดของผู้ประเมินภายนอกนะคะอ่ะต่อ